มื้อนี้ก็มาเคลียร์ของในตู้เย็นอีกจักรอบก่อน มื้อนี้ก็มีปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาอิหยัง ปลากัดบ่แม่นปลากัดปลามัดบ้านเฮาเอิ้นปลามัด หลังจากละลายน้ำแข็งแล้วก็มาล้างจักหน่อย พวกปลามัดนี่แหละเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นปลามัด อันนี้จักมาใส่ดอกเห็นในตู้ จักไปเอามาไว้แต่ยามใด เดี๋ยวสิมาออม ออมแบบ แบบหมกก็จะเอาหมกนะ เดี๋ยวสิออกออมจักหน่อย พริกกระเทียมตะไคร้ ตำพอหยาบๆก็พอเครื่องออมเครื่องหมก หอมแดงใส่ไปนำ เอาพอแตกๆนี่ ใบบักหูด ใส่เครื่องลงไป ใส่น้ำ จักหน่อยพอเอาเจาะพอมันมีน้ำ ได้จำจักหน่อย มีมะเขือเทศ มีหยังใส่ให้เบิด <laughs> ปกติเขาก็บ่ใส่ก็ดอกแต่ว่าเห็นมันมีก็เลยเอามาใส่ซื่อ ตำแก้ว แก้วบักม่วง แก้วถ้วยเก่าเฮานี่แหละเอามา ตำตำใหม่ มาปรุงใหม่ ตำใส่บักม่วงหน่อย เป็นอันเสร็จแก้วเฮา เฮาก็ปรุงอ่อมปรุงหมกเฮา ใส่เกลือชูรส พวกซอสพวก น้ำปลาร้านี่แหละ ลูกโดดจักหน่อย พอได้กัด ใบกะเพราใส่จักหน่อย เพราะมีกลิ่นหอม จริงๆเขาใส่ผักอีตูกันเลยแต่ว่า อันนี้ใส่ใบกะเพราใบกะเพราเอา เรียบร้อย แจ่วปลาแดกบักม่วงเฮา ก็เฮ็ดแบบมีน้ำจักหน่อย มักน้ำนะพอได้จ้ำ สิว่าอ่อมว่าหมกก็ได้ ใกล้ๆกัน อันนี้น้ำซุปกุ้งซื่อๆหรอกพอได้สด แต่มื้อเช้าพุ่นนะตัวนี้ ก็แซ่บแบบอาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละ พอแล้วอยู่